และแล้วเราก็ได้มาถึงร้านกุ้งเต้น SD ที่เรามายื้อพอสามสี่ครั้งปิดตลอดดวงบดี แต่วันนี้เจอแล้วเจ้า
เจ้า
อันนี้เสร็จเรียบร้อยหนึ่งอันกินที่นี่ แล้วอีกสองอันเดี๋ยวเอาพกกลับนะคะ
ว้าว
มีอันนี้แล้วต้องมีเครื่องดื่ม
ดูเครื่องดื่มค่ะ
เครื่องดื่ม อ๋อที่ร้านไม่มีขายนะคะ แต่อาศัยว่าอันนี้หยิบมาจากรถ ส่วนน้ำแข็งโซดาน้ำนู่นค่ะ หันกล้องไปด้านนู้นเลยนะคะ
ชัว
หันกล้อง
เซเว่นเพิ่งได้
วิธีเขย่านะคะ ที่จะให้ข้าวพริกข้าวเกลือคือคุณต้องกินจะลิ้นเขย่านะคะพริกมันจะเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเปิดนะคะ ก่อนที่มันจะสลบค่ะหนึ่งสองสามสลบไปละ
สดก่อสดก่อ
ฮันหนอ
กุ้งสดก่อ
Oh no!
อันนี้เหลือน้อยไม่ใช่นะคะ มันเริ่มเริ่มใกล้หมดแล้วค่ะ